กับสวัสดีครับวันนี้ผมทีมงาน VTurbo นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านหมี่ช่วงระหว่างบ้านหมี่กับโคกสำโรงนะครับ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมนะครับ แปลงไร่แคนตาลูปนะครับของคุณกบ ที่อยู่ตำบลบางกะพีนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ VTurbo แล้วนะครับปลูกแคนตาลูปเงินล้าน แล้วแคนตาลูปเงินล้านนี่ทำอย่างไรนะครับ มีเทคนิคอย่างไรบ้าง ปลูกแคนตาลูปทำไมถึงได้เงินล้าน แล้ววิธีการปลูก เทคนิค ต่างๆเราจะไปเรียนรู้ กับเจ้าของไร่คุณกบกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานจะขอนำท่านผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมไร่คุณกบกัน เลยครับเดี๋ยวผมติดตามชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเดินทางมาถึงไร่พี่กบแล้วครับวันนี้ไร่แคนตาลูป จังหวัดลพบุรีนะครับช่วงนี้ช่วงระหว่างของอำเภอบ้านหมี่กับโคกสำโรงนะครับตำบลบางกะพีนะครับเดี๋ยว พี่กบผมรบกวนพี่กบเนี่ยบอกเทคนิคในการทำแตงแคนตาลูปเนี่ยให้ผมหน่อย
ครับผมได้ครับ
แล้วก็ พาผมชมไร่แตงของพี่กบเนี่ยเยอะมากเลยโหลูกอีลุงตุงนังหมดเลย
ได้ครับได้ครับ
ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไป
ครับผม
พาผมไปดูหน่อย
ครับ
ผมอยากให้พี่กบเนี่ยสอนเทคนิคในการปลูกแคนตาลูปเนี่ย ดูที่พี่ปลูกพี่กบปลูกเนี่ยนะ ผมตื้นตันแทนเลยโหลูกใหญ่ผิวก็สวยแล้วต้นเนี่ยอวบสมบูรณ์เลยพี่กบแนะนำผมหน่อยตั้งแต่เริ่มต้นปลูกแล้วก็เริ่มเพาะเบี้ยเลยพี่
เริ่มเพาะเลยฮะ
ครับ
เราได้คิวมาจากโรงงาน
ครับ
ได้คิวมาปั๊บถึงกำหนดลง
ครับ
เราเพาะเม็ดใส่ถาด
ครับ
ร่อนดินก่อนที่โรงงานเขาทางบริษัทเขาเตรียมมาให้
อ๋อก็คือดินนี่เขาเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาให้แล้วเราก็มาร่อนเอาพวกเศษใยเศษมากากมะพร้าวออก
อ๋อครับ
พอเศษกากมะพร้าวออกปั๊บแล้วก็จ้างคนงานมาลงหลุมละเม็ดละเม็ดละเม็ดพอเพาะเสร็จก็
ได้เบี้ยนะ
คลุมผ้าไว้ คลุมผ้าไว้ประมาณสองคืน
คือว่าเราคลุมผ้าผ้าที่พื้นเนี่ยนะ
ไม่ไม่ใช่ฮะคลุมผ้าเม็ดที่เราเพาะในถาดก่อน
อ๋อ
อบไว้ประมาณสองคืน
อบเพื่อให้มันงอก
ครับผมแล้วเราก็พอสองคืนปั๊บเช้ามาแล้วก็มาวาง
ครับเพราะว่า
ผึ่งแดดไว้
พึ่งแดดไว้แล้วก็
ครับผม
รดน้ำปกติ
ปกติพอประมาณเราเตรียมร่องเตรียมอะไรไว้หมดแล้วคลุมผ้าไว้หมดแล้ว
ครับ
ประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน
ครับ
เราก็เอาเบี้ยมาที่เราเพาะไว้มาลงหลุม
อ๋อก็คือเอามาใส่แต่ละหลุมละหลุมอย่างต้นที่เราเห็นนี้งี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพอเราได้เบี้ยที่สมบูรณ์แล้วแล้วเรามาลง ลงแปลงแล้วเนี่ยที่ลงลงในในผ้าคลุมเนี่ยครับที่ที่ลงไร่แล้วเนี่ย
ครับผม
ใช้เวลากี่วันนะครับถึงจะได้เห็นลำต้นมีใบขึ้นมาประมาณสักสี่ห้าใบ จากเบี้ยมัน
จากเบี้ย
ใช่ครับ
สี่ห้าใบก็อยู่ประมาณสัก สิบกว่าวัน
สิบกว่าวัน
เกือบเกือบยี่สิบวันนี่แหละฮะจะมีประมาณห้าหกใบ
ครับ ก็จะเห็นห้าหกใบแล้วขึ้นมาแล้ว
ครับผมตอนนี้แขนงก็จะเริ่มออกทุกข้อทุกข้อ
อ๋อ
เราก็ลิกแขนง
ก็คือเอาหลักปักเสร็จปุ๊บก็ขึงเชือกเลย
ขึงเชือกราวแรกก็อยู่ประมาณเชียงเอวเราราวสองราวบนอยู่ประมาณเชียงหน้าอก
อ๋อ ถ้าคนตัวเตี้ยไปก็จะวัดอย่างนี้เนี่ยว่าก็เตี้ยลงมาไหมครับพี่
ไม่เตี้ยฮะคือเอามาตรฐานเลยคือมาตรฐานเลยคือเอามาตรฐานอันนี้เลย
อ๋อ มาตรฐานหน้าอกเลยอ๋อ ครับก็คือเทคนิคง่ายๆก็คือใช้ใช้ตัวเราเนี่ยแหละวัดขนาดเลย
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับแล้วพอ ต้นมันโตขึ้นมาแล้วเนี่ย ระยะเวลาที่พี่จะใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของ VTurbo เนี่ย กี่วันนะพี่ที่มันโตขึ้นมาที่มันมีใบสี่ห้าใบแล้วใช้ได้ยัง
ก็ผมใช้ถ้าเกิดว่าเราพร้อมปั๊บ ฉีดได้เลย ตั้งแต่เริ่มต้นมาได้เลย
อืม ฉีดได้เลยไม่ไม่เป็นอันตรายต่อต่อเบี้ยน้อยด้วย
ไม่เป็นฮะไม่เป็นใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย ครับแล้วพอใช้แล้วเนี่ยจากที่ว่า เบี้ยเบี้ยแรกที่มันเกิดมาแล้วเนี่ยพอเราฉีดไปแล้วมันมีความ ตอบสนองเรายังไงครับ
ดีฮะเขียวงามอุดมสมบูรณ์ใบใหญ่ยอดใหญ่
ครับแล้วเวลามันมันมันโตเนี่ยมันเลื้อยเนี่ยครับเรียกว่ามันเลื้อยแล้วกันนะครับ
ครับผม
มันเลื้อยไวไหม
ก็ยิ่งถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนยิ่งไวมากเอาไม่ทันนะแบบส่วนนี้ผมเอาไม่ทันเลย
ไม่ทันหมายความว่าเราเอามาขึ้นขึ้นหลักไม่ทัน
มัน ขึ้นหลักไม่ทันเลยมันพลุงพลังเลยครับมันยาวไวมากครับ
อืมครับ เนี่ยผมเห็นแล้วว่าผลผลิตที่ที่ได้แต่แต่ละที่เนี่ยแต่ละร่องนะครับลูกมันผิวเนี่ยดูได้เลยผิวมันสวย
ครับผม
แล้วขนาดเนี่ยมันไล่เลี่ยกันหมดเลยไม่ใช่ว่าอันนี้เล็กแล้วก็ไปใหญ่แล้วก็ไปเล็กนี่มันใกล้เคียงกันหมดเลย
ครับผม
น้ำหนักนี้ผมเห็นแล้วว่ามันใกล้เคียงกันเลย
ครับผม
ก็ผมอยากจะถามว่า ไอ้เทคนิคที่ว่าเราฉีดตั้งแต่รอบแรกแล้วเนี่ยขึ้นมามีสี่ห้าใบมันใช้ได้แล้วแล้วต่อไปพี่ใช้ยังไงครับฉีดยังไง
ก็ เจ็ดวัน ฉีด
ครับ
สลับกับสลับกับยาพวกอะไรตัวอื่นไปมั่ง
อืม
ครับผม
ก็คือไอ้ที่สลับนี่คือป้องกันหนอนเพลี้ยแมลงใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อครับ
คือยายาพวกแมลงนี่เราทิ้งไม่ได้เลย
อ๋อต้องควบคุมมันไว้
ครับผม
ถ้ามันมาปุ๊บมันทำให้ยอดเราเสียใบเราเสียปุ๊บเราก็จะเสียโอกาสไป
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วพอ ที่มันจะต้อง คัดลูกหรือคัดดอกอะไรเนี่ยที่ว่าต้นหนึ่งเอาเอาไว้แค่ลูกเดียว
อ๋อคือเราจะจ้างคนงาน
ครับ
คนงานจะมีก็แบบว่าจะมีเฉพาะที่ว่าเขาแบบว่าอยู่กันมานานแล้วฮะ
ครับ
เขาจะแบบเขาจะรู้ทันทีเลย ลูกหนึ่งจะเอาไว้ประมาณราวแรก
ครับ
ถ้าเกิดเอาไม่ทันจริงๆเรา เราจะเอาไว้ราวบนก็ได้แต่คือว่า มันจะเหลือแค่สองลูกเราคัดไว้เลยตัดสินใจคัดไว้เลยลูกหนึ่ง
อ๋อ ก็คือต้องเลือกแล้วเอาแค่มีลูกสองคนเลือกไว้คนเดียวต้องตัดสินใจแล้วมันจะสวยเท่ากันก็แล้วแต่
ครับผม ครับผม ครับผม
ต้องเอาแค่ลูกเดียว
ครับผม
อันนี้คือเป็นเทคนิคของแคนตาลูป พอต้นมันสมบูรณ์แล้วมันได้น้ำหนักแบบนี้อย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะผมปลื้มมากนี่ประมาณกี่โลครับ
อยู่ที่ประมาณน่าจะสองโลอะสองโลกว่า
สองโลสองโลกว่า
ครับผม
โอเคไหมครับอย่างนี้
ยังฮะ
ยังไม่พอใจอีก
เพราะว่ายังแตงยังไปได้อีก
อืม มันต้องได้อีกประมาณเท่าไหร่พี่สามกิโลแล้วนะ
ก็มันแล้วแต่นะฮะ มันแล้วแต่
ก็คือว่ามันจะไม่
บางลูกก็มีถึงสาม
มันจะไม่หล่นสองโล
ครับผม
มันต้องสองโลถึงยันสามโลประมาณนี้ไล่เลี่ยกันแล้วแต่ว่าต้นไหนที่มันสมบูรณ์มาก
ครับผมครับผม ครับผม ครับผม
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าโอเคผมได้ความรู้เบื้องต้นแล้วเดี๋ยวขอรายละเอียดลึกๆอีกนิดนึง
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันตรงตรงที่มันซอฟต์ล้มกว่านี้อีกหน่อยนึงครับ
ครับผม
ครับ พอขึ้นหลักเราคัดลูกแล้วแล้วการดูแลจากที่เราคัดลูกแล้วเนี่ย มันยากลำบากไหม
ก็ เราต้องให้ปุ๋ยแบบสม่ำเสมอถึงเวลาให้เราต้องให้ถึงเวลาฉีดเราต้องฉีด
อย่าง อย่าง VTurbo เนี่ยพี่พี่ฉีดมาตั้งแต่เริ่มคัดลูกมาแล้วเนี่ยใช้ระยะห่างครับ
ระยะห่างนะฮะ
กี่วันฉีดทีหนึ่ง
ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวันฉีดเจ็ดวันฉีด
ครับผม
ก็ดูความสมบูรณ์มาเรื่อย
ครับผม
แล้วจากดูที่ความสมบูรณ์ของมันเนี่ย มันมันแตกต่างยังไงเวลาฉีดไปเนี่ยมันตอบสนองเราแบบ
มันเขียวมันมันมันเขียวมันงามใบมันใหญ่อะ
ความ ก็คือมันมันมันงอกงามขึ้นมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า
ครับผม
ใบใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น
ครับผม ครับผม
ยอดเดินดีอันนี้คือ ที่เราเห็นได้ชัดเจน
คือส่วนนี้เอาไม่ทันละ
หรือเอาไม่ทันก็คือเหมือนว่าไปขึ้น จับมันขึ้นหลักไม่ทัน
ไม่ทันพันกันพลุงพลังอะ
แล้วเดิมทีที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันขึ้นหลักทันไหม
มันก็ปกตินะฮะแต่ว่าแต่อันนี้มันจะมันจะเร็วกว่า
ปกติ เร็วกว่ามันพิสดารกว่าว่านะ
ครับผมมันจะเร็วกว่า
อ๋อครับ แล้วพอเราฉีดทุกๆเจ็ดวันแล้วเริ่มออก ผลให้เราเห็นลูก มีเริ่มมีน้ำหนัก เราต้องฉีดบ่อยเลยไหมพี่
ก็ปกติฮะ
เหมือนเดิม
ครับผม
ไม่มีอะไรยากเลย
ครับผม
ก็เจ็ดวันเจ็ดวันไปเรื่อยๆจนถึงอายุที่มันจะเก็บ แล้วไอ้เจ้าแคนตาลูปเนี่ย อายุมันตั้งแต่เราปลูกยันที่เราเก็บผลผลิตนะครับ
หกสิบวัน
หกสิบวัน
ถึงหกสิบห้าวัน
ได้ตัดแล้ว
ครับผม
ครับ แล้ว จากที่เราได้ได้ลูกขนาดแล้วเนี่ยครับ เราต้องมีการ เพิ่มน้ำหนัก หรือเทคนิคอะไรมีอีกไหม
ก็ มีเหมือนกันฮะ
มีเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่าแตง มันตัน เราก็จะไม่ไม่ใช้ตัวอื่น
ไม่ใช้ตัวอื่น
ให้น้ำให้ปุ๋ยไปเงี้ยตลอด
อืมก็คือ
แต่ถ้าเกิดว่าแตงแบบว่ามันโพง ผิวมันยังไม่สวยมันคล้ายๆเป็นป่องนะเหมือนจะเป็นลูกบาสน่ะ
อ๋อคือ
เราก็ต้องหาปุ๋ย
เหมือนว่ามันยังไม่เปล่ง
ครับผม
ผิวเต็มที่
ครับผม
ครับ
แล้วส่วนนี้มาโดนฝนไปสองรอบ
สองรอบ
ขึ้นภูเลย
พอโดนผลแล้วมีวิกฤต และเกิดขึ้นแล้ว
ครับผม
มันมีผลกระทบไหม
มันก็ไม่มีไม่มีเห็นมีอะไรฮะ
ก็คือปกติเลยงามปกติ
ครับผมเมื่องานปกติลูกมันก็ใหญ่อะ
อืมครับ
แต่ส่วนเนี้ยส่วนเนี้ยลูกใหญ่กว่าส่วนที่แล้วเยอะ
ครับก็คือครั้งที่แล้วเนี่ย ที่พี่กบใช้ตัวนี้
ครับผม
ได้ทดลองใช้ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่
ครับผม
แล้วพอมาแปลงนี้แปลงที่สองแล้ว
ครับผม
จากหกสิบวันผ่านมาแล้วที่ที่พี่ใช้ตัวนี้แล้วมามารอบเนี้ย ความมั่นใจเกี่ยวกับตัว VTurbo เนี่ยอยากให้พี่กบพูดให้ท่านผู้ชมฟัง ไม่ว่าจะปลูก อ่าพืชเกษตรอะไรก็แล้วแต่ครับเป็นพืชสวนพืชไร่นาข้าวผัก ที่เขา ยังจับตามองดูตัว VTurbo ตัวนี้คือตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเข้มข้นมากแล้วมันขวดเล็กนิดเดียว ขวดเล็กนิดเดียว ใช้ก็ใช้นิดเดียว
ครับผม
แต่กลับว่ามัน ส่งผลให้หรือตอบสนองให้กับต้นพืชเนี่ยมันมหาศาลเลย
ใช่
ใช่ไหมพี่กบ
งามไม่เปลืองยา
ไม่เบื่อยาแล้ว
ไม่เปลืองค่าใช้จ่าย
แล้วทีแรกที่ทีมงานมาแนะนำครับทีมงาน VTurbo มาแนะนำพี่กบบอกพี่กบใช้นิดเดียวใช้แค่หนึ่งซีซี
ครับผม ครับผม
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับผม
พี่กบเชื่อไหมว่าว่าฉีดไปแล้วมัน จะตอบสนองเรา
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
แต่ผมชอบทดลองไง
อ๋อขนาดนี้มันแทบจะคัดมาเลย
ครับผม
มันบล็อกเดียวกันหมดเลยเนี่ยที่ผมเห็นที่มองอยู่เนี่ย
ครับผม ครับผมครับผม
แต่พี่กบเนี่ยพูดความประทับใจตัวเกี่ยวกับตัว VTurbo ของเรา
คือยาตัวนี้นะฮะตั้งแต่ผมใช้มา
ครับ
ผมก็ลอง ลองผิดลองถูกมาตลอดตอนแหละ
ครับ
อาชีพสวนแตงแคนตาลูปอ่ะมันไม่มีใครเก่งมาหรอก
ครับ
มันเรียนไม่จบ
มันเรียนไม่จบ
เพราะว่าแตงหน้าหนึ่งจะ เป็นแบบหนึ่งเป็นยังไงล่ะมันไม่เหมือนกันทุกทุกสวน
ครับ
เราต้องพลิกแพลงในตัวของเราด้วยแต่ตั้งแต่ผมมาใช้ตัวนี้นะมันก็โอเคอ่ะ ผมลองทำมาสิบเอ็ดปีเนี่ย ยาตัวเนี้ยโอเค
ก็เพิ่งจะมาเจอปีที่สิบเอ็ด
ปีที่สิบเอ็ด
ปีที่สิบเอ็ดแล้วก็มาโอเคจากปีที่สิบเอ็ดนี้
ครับผม ครับผม
แล้วต่อไปปีที่สิบสองสิบสามสี่สิบสิบสี่สิบห้า
ครับผม
ก็คง
ก็มีคนมาถามผมก็เยอะเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า ผมจะรู้ว่าเขาเชื่อไม่เชื่อก็ มันเป็นสิทธิของเขาแต่ผมผมผมทดลองแล้วมันโอเค
ครับ ครับ ผมจะลองผ่าดูนะนะ ผิวจะสวยจะสดรสชาติจะดีขนาดไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมครับคอยดูนะครับ โอ้โหเนื้อมันแน่น ออกมาแล้วครับ สีสดมากๆครับ พี่กบครับ
ครับผม
ผมลืมที่จะถามว่า กว่าเราจะได้ลูกขนาดนี้จากลูกเท่ากำปั้นมือมาถึงขนาดนี้ใช้เวลากี่เดือนนะ
ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ทำลูกนะฮะ
ใช่ครับ
ยี่สิบวัน หลังจากที่ โละแขนงเสร็จ
ลกแขนงเสร็จ
ครับผม
ยี่สิบวัน
ครับผม
จะได้ลูกขนาดนี้
ครับผม
โอ้มันก็ใช้เวลาไม่ไม่นาน
บางบางส่วนก็สิบกว่าวัน
โอ้มันก็ไวนะครับ
บางส่วนสิบกว่าวัน
ไวมากๆเลย สิบวันถึงยี่สิบวันนะครับเดี๋ยวจะได้ขนาดลูกประมาณสักสองกิโลถึงสามกิโล
ครับผม
นะครับ นะครับเดี๋ยวผมขอชิมรสชาติ แคนตาลูปเมืองลพบุรีหน่อยนะครับ โหหวานครับท่านผู้ชม มันหวานแบบธรรมชาติ ส่วนมากที่เราซื้อซื้อกิน ตามร้านขายผลไม้ก็ดีอะไรก็ดี
ครับผม
บางครั้งรสชาติมันไม่ได้เป็นแบบนี้มันเฟื่อนๆนะครับ
ครับผม
มันเป็นเพราะอะไรครับพี่ นี่มันหวานแบบ
เขาเอาไว้นานป่ะมันเลยแบบมันไม่เหมือนอย่างเงี้ย เงี้ยพอครบหมดปั๊บมันแล้วแต่สายพันธุ์
แล้วมันเป็นที่เขาใช้เคมีด้วยไหมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ในตัว VTurbo ของเราเนี่ยมันปลอดสารเคมี
มีส่วนมีส่วน
มีส่วนใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็ผมลองถามความแตกต่างเพราะว่าผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบกินแคนตาลูปอยู่แล้วกินแล้วรู้สึกว่ามันชื่นใจดีแต่ว่ามากินอันเนี้ยคือรสชาติมันแบบ ธรรมชาติ ความหวานมันแบบ บอกไม่ถูกครับมันแล้วมันหอมด้วยหอมขึ้นมา เตะจมูกเลย
ครับผมตอนเนี้ย ยังไม่รู้วันตัดที่แน่นอนก็เลยยังไม่ได้ให้ให้หวานเท่าไหร่
ความหวานนี้เราสามารถกำหนดได้ด้วย
กำหนดได้
แล้วตอนช่วงระหว่างที่เราปลูกมาเนี่ยเกี่ยวกับ วิกฤตของของของแตงเนี่ยครับมีไหมโรคเชื้อรา
ทุกส่วนมีนะแต่ส่วนนี้ไม่มีส่วนนี้ไม่มีอะไรเลยละปงละแป้งไม่มีเลย
เพราะอะไรครับพี่
เพราะยา
เพราะยา
ยาดี
ยาดี
ครับผม
ตัวที่เราใช้เนี่ยตัว VTurbo เนี่ยใช้กับ แคนตาลูปไปแล้ว มันเป็นเพราะอะไร ถึงได้ ไม่มีโรคเชื้อรามารุมเร้าโรคเชื้อราแป้งราน้ำค้างอย่างที่พี่บอกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรครับพี่ ภูมิ
น่าจะอยู่ที่ยานี่ละมั้ง
ภูมิต้านทาน
เพราะว่าผมก็ดีอ่ะมันไม่เป็นอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนคนเหมือนกันเพราะ
ส่วนนี้ผมยังแปลกไอ้แบบว่าผิดสังเกตเลยคือว่าทำไมลาแป้งถึงไม่มีปกติอายุแตงมันใกล้จะตัดเนี่ย
มันต้องมา
แป้งมันต้องมาละ
อ่าต้องเจอต้องรองรับกับมันแล้ว
ต้องลองมันต้องมาละต้องมันจะเริ่มมีใบแรกถึงเป็นน้อยยังไงใบแรกมันก็ต้องเป็นใบแรกใบสอง พอเราเริ่มให้แบบว่า ไอ้ทำฉีดแป้งน้ำตรงน้ำตาลอะไรเข้าไปเนี่ย มันต้องขึ้น
จากลำต้น แล้วขึ้นมาช่วงขึ้นขึ้นหลัก
ครับผม
แล้วก็มาคัดลูกไว้ลูกเดียว ก็คือต้นมันสมบูรณ์มาตลอดคือจากดูจากลำต้นมาแล้วเนี่ยความแข็งแรงแล้วใบมันก็ใหญ่มันน่าจะมีความภูมิต้านทานในตัวมัน
ใช่ฮะใช่
นะครับ ผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดและกับตัว VTurbo ที่ทีมงานมาแนะนำเนี่ย คือต้นทุนมันเท่ากันไหมหรือว่ามันมี ความแตกต่างกันยังไงพี่
อันนี้ถึงจะขวดเล็กนะแต่ปริมาแบบว่าคุณภาพมันแน่นอน
คือขวดมันเล็กแต่ว่านี่ขวดเล็กนิดเดียวเนาะร้อยซีซี
ครับผม ครับผม
ร้อยซีซีนี่ฉีดไปได้ต้องเยอะ
ครับผม
ครับจากที่เดิมที่ใช้มาแล้วเนี่ยคือความความชัดเจน ใช้ตัวนี้กับทั่วไปลดต้นทุนได้เยอะไหม
เยอะฮะเยอะ
เอาเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้จากร้อยเหลือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่ามันโอเคอะมันมันเยอะเลยอะมันได้
เยอะนะครับก็คือ
เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้แต่ว่ามันดีอะ
สุดท้ายแล้วรสชาติก็ดีแล้วน้ำหนักก็ดีแล้ว
ครับผม
จะให้พี่กบบอกพี่น้องชาวเกษตรกรที่นั่งฟังเราคุยกันมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย
ครับผม
ให้พี่น้องเกษตรกรฝากถึง เรื่องราวเทคนิคในการทำเกษตร ครับ
ก็ พี่น้องชาวเกษตรกรแบบสนใจอะไรก็ โทรถามผมได้ฮะ ที่ไอ ศูนย์แปดสามหกเก้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ฮะเบอร์ติดต่อผมอะหรือจะเฟซทางหนุ่มสวนแตงก็ได้ฮะ
ครับมี Facebook เป็นส่วนตัวด้วย
ครับผม
วันนี้บริษัท ของที่พี่กบดูแลอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
เขาภูมิใจไหมได้รสชาติแบบนี้น้ำหนักแบบนี้ผลผลิตออกมาเนี่ยครับ
คือทางบริษัทนะเขาจะเน้นคืออย่างหนึ่งคือ หวาน
หวาน
เน้นหวานเน้นคุณภาพอะฮะ
เน้นหวาน ครับ
เพราะเราก็ละ ทางบริษัททาง เถ้าแก่เขาเขาก็ต้องเน้นอะ
ครับ
แตงออกมาดีอะไรเขาก็เขาก็ภูมิใจ
ภูมิใจ
ครับผม
ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วก็งวดนี้ภูมิใจหนักกว่าเดิมไหมตอนนี้
คือตอนนี้ยังยังไม่รู้ผลฮะต้องรอแตงเข้าบริษัทก่อน
อืมครับโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่กบเนี่ย ในครั้งต่อไปเดี๋ยวตัดแตงรอบนี้แล้ว ส่งเข้าบริษัทไปแล้ว จะมาดูกันนะครับว่าผลออกมาเป็นยังไงทางบริษัท เรื่อง ความหวานขนาดน้ำหนักดีขึ้นนะครับวันนี้ผมแล้วก็พี่กบเนี่ย ก็ ผมได้ความรู้เต็มปิ่มเลยวันนี้เรียนจบแล้วจนได้ได้ได้ทานแคนตาลูปแล้วครับรสชาติดีมากอร่อยมากนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมกับพี่กบเนี่ยครับได้เดินชม ไร่และเทคนิคของพี่กบเนี่ยครบแล้วพี่กบบอกว่าเรียนไม่จบวันนี้ผมก็จะเลิกเรียนแล้ว
ครับผม
เลิกเรียนแล้วเพราะเรียนเท่าไหร่ก็ไม่จบก็คือเกษตรคือการเรียนไม่จบของของที่พี่กบถ่ายทอดมาเนี่ยคือว่าการทำเกษตร เราต้องสนใจมัน
ครับผม
ต้องคอยดูคอย สังเกต
ครับผม
ว่าวันวันนี้มันเป็นยังไงพรุ่งนี้มันเปลี่ยนแปลงไงต้องต้องเรียนด้วยตัวเอง
ครับผม
ไม่ใช่มีใครจะมาชี้แนะเพราะแต่ละที่แต่ละแปลงแต่ละ
ไม่เหมือนกัน
แต่ละภาค แล้วดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ต้องหาเทคนิคไปเรื่อยๆ
ครับผม
ไม่มีวันเรียนจบ
ต้องมีการแบบพลิกแพลงในตัวเราด้วย
ครับอย่างพี่กบก็ยังไม่จบ
ไม่จบ
ก็ยังหาเทคนิคเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ครับวันนี้ผมก็อิ่มและเกี่ยวกับความรู้ที่ได้เบื้องต้น
ครับผม
ครับก็ขอบขอบคุณพี่กบมากๆครับที่ให้เทคนิคในการปลูกแคนตาลูป
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่ติดตามชมรายการของ VTurbo แล้ววันนี้ผมกับพี่กบต้องขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ
VTurbo หนึ่งเดียวในใจดีจริงๆ
เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ เกษตรกรไทยใช้วีเทอร์โบ ใช้แล้วมันดีจริงๆ ใช้แล้วมันเห็นผลเร็วจริงเกษตรกรชายหญิง โทรกริ้งมาวีเทอร์โบ
พ่อรอดพ่อมาตี อะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ย